ฮ่า จุดจบของบัลลังก์มืดของเจ้ามาถึงแล้ว เจ้าจะไม่มีทางชนะอำนาจอยู่ในเงื้อมือข้าแล้ว
แซมมี่ นายเล่นเป็นตัวอะไรอยู่หรอ
ไม่เห็นได้ไงก็สตาร์วอร์ไงล่ะ
มันมีตัวละครแบบนี้ด้วยหรอ
นี่เป็นตัวที่ดังที่สุดเลยนะ
โอ้อาจารย์โยดากับดาร์ธ เวเดอร์นี่เอง
จะให้ฉันทำยังไงล่ะก็ฉันไม่มีของจริงนี่นา
<laughs> ก็นะฉันรับปากไม่ได้หรอกนะว่านายจะได้ตัวละครตัวจริงแต่เราสามารถทำอะไรที่ใกล้เคียงได้นะ
งั้นหยุดประลองกันก่อนท่านอาจารย์สุชาติไหนโชว์สิ่งที่พูดถึงให้เราดูหน่อยสิ
ไงครับทุกคนขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน วันนี้เราจะมาทำงานฝีมือที่สุดน่าทึ่งกันเราจะทำโอริกามิเป็นตัวละครเรื่อง สตาร์วอร์ กันครับแซมนายว่าเราจะเริ่มจากตัวไหนก่อนดี
ก็ต้องเป็นปรมาจารย์หนึ่งเดียวของเจไดอาจารย์โยดาไง
จริงของนายและขั้นตอนแรกเราจะพับและคลายกระดาษไปตามแนวทแยงมุมก่อนทุกคนทำตามผมนะครับ
พี่สุชาติรู้ไหมว่าคำว่าโอริกามิเป็นคำที่มาจากคำสองคำในภาษาญี่ปุ่นล่ะ
ฉันว่าฉันก็เคยได้ยินมาอยู่นะแต่นายบอกให้ผู้ชมเรารู้หน่อยสิ
มันมาจากคำว่าโอริที่แปลว่าพับและกามิที่แปลว่ากระดาษซึ่งนั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหม
ใช่ นายนี้รอบรู้จังนะแซมมี่ทีนี้ดูนี้สิเราจะทำรอยพับที่ตรงกึ่งกลางสังเกตจุดที่อยู่สองด้านนี้ให้ดีเพื่อการพับที่ถูกต้อง และทีนี้ก็พับเหมือนกันในอีกด้านหนึ่ง
และท่านอาจารย์โยดาก็สามารถใช้พลังพับกระดาษได้โดยไม่ต้องใช้มือเลยล่ะ <laughs> ฉันก็อยากทำแบบนั้นได้บ้างจัง
ใช่โยดาน่ะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของพลังแต่นายก็เชี่ยวชาญด้านโอริกามินี่เอาล่ะทีนี้ก็พับมุมด้านบนลงมาอย่างง่ายอยู่ใช่ไหม และพับครึ่งรอยพับภูเขาแบบนี้ แล้วก็ทำการพับแบบหุบเขาที่ด้านบนของสามเหลี่ยมแบบนี้ ทีนี้ก็อันถัดไป
อันนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะเราเรียกมันว่า squash fold
ฉันเองก็อยากเสริมเรื่องเกี่ยวกับ สตาร์วอร์ ให้นายฟังด้วยนะอย่างเช่นนายรู้ไหมว่าอาจารย์โยดาน่ะมีอายุถึง900ปีแล้ว
โอ้แม่เจ้าแก่ขนาดนั้นเชียวเหรอนี่สินะอายุยืนของจริง
<laughs> เขาเป็นเจไดที่ทรงพลังที่สุดในซีรีส์เลยล่ะหวังว่าเราจะสร้างเขาขึ้นมาใหม่ได้อย่างถูกต้องนะ โอเคตอนนี้เราก็กางทุกอย่างออกยกเว้นยอดสามเหลี่ยม
ฮะงั้นที่พับมาก็เปล่าประโยชน์นะสิทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ
นี่คือเคล็ดลับของโอริกามิล่ะทุกอย่างมีความสำคัญในตัวมันเองเดี๋ยวดูนะ
อ้าวฉลาดล้ำเลิศจริงๆพี่พูดเหมือนปรมาจารย์โยดาเลย
แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแซมเราจะใช้จุดอ้างอิงนี้จากนั้นก็พับและกางออกที่มุมแบบนี้นั่นคือทำไมรอยพับถึงมีความสำคัญมาก
พี่สุชาติพี่แย่งซีนเรื่องโอริกามิฉันซะแล้วแบบนี้ไม่แฟร์เลยพี่เก่งเกินไปแล้วนะ
โทษทีไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนครับจำจุดนี้ให้ดีนะแล้วก็มาพับรอยใหม่กัน และนี่คือการพับรอยถัดไป เพื่อนๆจำรอยพับนี้กันได้ไหม ผมจะให้เวลาคิดสัก 2-3 วินาที 1
รอยพับภูเขาไง และนี่ก็รอยที่สองฉันมั่นใจสุดๆไปเลย
พับและก็พับอีกครั้ง นี่แหละคือแก่นแท้ของการทำโอริกามิล่ะ และตรงนี้คือการพับแบบหูกระต่าย ดูดีๆนะครับ จากนั้นก็พับขอบมุมขวาขึ้นมาตรงกลาง แบบนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะ แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือการพับปีก เกือบได้แล้ว เรียบร้อย จับตรงนี้แล้วพับมันขึ้นไปตรงกลาง แล้วกางออก
โอ้โห เล็กจังเลย พี่นี่สุดยอดจริงๆ
ขอบใจแซมมี่ และนี่คือวิธีการซ่อนมุมไว้ข้างหลัง ตรงนี้และเห็นไหม มันหายไปแล้ว ตอนนี้เราจะทำการพับที่เรียกว่าการพับจีบ ทุกคนจำจุดสังเกตนี้และจับตาดูดีๆนะครับ
ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย แต่พี่สุชาติทำได้ยอดเยี่ยมมาก เรามาพักสักครู่แล้วค่อยลุยกันต่อแล้วกันนะ เจ๋งมากเลยพี่สุชาติ ฉันเริ่มเห็นเค้าโครงของโยดาแล้ว
นายนี่จินตนาการเป็นเลิศจริงๆนะแซม หวังว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ทำให้นายผิดหวังนะ
แล้วเราก็จะได้เห็นการประลองที่น่ารอคอยที่สุดแห่งศตวรรษกันแล้วว้าว
พวกเราพร้อมจนรอไม่ไหวแล้ว ทีนี้มาพับแบบสควิชใหม่ตรงนี้ และต่อไปก็พับกลีบดอกไม้ มันดูเหมือนกลีบดอกไม้หรือใบไม้จริงๆเลยล่ะ ตอนนี้ดูดีๆนะครับ มันเป็นส่วนที่ยากหน่อย เอาล่ะ ดึงตรงนี้ขึ้นมา ระหว่างที่พับตามรอยพับ ว้าว ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ
พี่ทำได้ดูง่ายๆเลยนะเนี่ย
วันนี้นายใจดีเป็นพิเศษเลยนะ เกิดอะไรขึ้นหรอ หรือว่าแค่อารมณ์ดี
ใช่ ก็เพราะเราทำงานเกี่ยวกับ สตาร์ วอร์ นะสิ และฉันก็อยากเป็นมิตรเหมือนกับเจ้าหุ่น R2-D2 ไง
ความจริงน่ะนะ ในหนึ่งในเวอร์ชันแรกๆ มันค่อนข้างจะขี้บ่น แถมยังขี้ประชด แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ ทุกคนกางมุมออกไปทางขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็พับที่มุม 45 องศา แล้วก็ไปตรงนี้ ผมชักชอบการพับแล้วล่ะสิ แซม ทำไมเงียบไปล่ะ
ฉันหยุดคิดถึง R2-D2 ที่ขี้บ่นไม่ได้นะสิ ดีนะที่เขาไม่เป็นแบบนั้นตลอดไปนะ
ก็ไม่ได้อยากให้ตกใจนะ แต่อย่างที่เราเห็นทั้ง R2-D2 แสนตลก และอาจารย์โยดา ที่ไม่ได้ถูกเรียกว่าบัฟฟี่
แต่เถนตก พี่ต้องเล่าให้ฉันฟังเพิ่มแล้วล่ะ
<laughs> ต้องยอมรับว่าฉันตั้งใจพูดถึงมันเพราะแบบนี้แหละ ความจริงแล้วบัฟฟี่เป็นชื่อเก่าของโยดานะ และชื่อเต็มของเขาในสคริปต์คือมินส์โยดา แล้วมันก็ถูกเรียกให้สั้นลงแค่ชื่อหลัง สำหรับฉันแล้ว ฉันชอบโยดามากกว่าชื่อในเวอร์ชันต้นฉบับนะ นี่คือการวิธีทำจีบใหม่โดยการดึงมุมขึ้นมา และจากนั้นเปิดมุมแบบนี้ง่ายๆเลย ทุกคนครับ ตรงนี้มันเรียกว่าการพับแบบกลับหลังที่จะช่วยสร้างรูปด้านใน แล้วเราก็จะพับแบบกลับหลังอีกครั้ง เพื่อนๆน่าจะเริ่มเชี่ยวชาญกับการพับโอริกามิกันแล้วล่ะ <laughs> สู้ๆนะครับ และตอนนี้ก็ทำการพับแบบกลับหลังสุดท้าย จงอยู่ในด้านสว่างของพลังนะ
อย่าไปเชื่อเขานะ ด้านมือต่างหากที่เร้าใจกว่า
แซม มีนายอยู่ด้วยนี่ไม่ทำให้เบื่อเลยจริงๆ ทุกคน ความจริงตอนนี้เราเริ่มเห็นเขาของอาจารย์โยดาได้แล้ว และนี่คือนิ้วของเขา เราทำการพับแบบกลับตรงมุมนี้2 ครั้งเพื่อให้เป็นแบบนี้ และทำซ้ำแบบเดียวกันที่มุมถัดไปด้วย
ทุกคน พวกคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆ เดี๋ยวเราก็ได้เห็นหน้าอาจารย์โยดาแล้วแต่ อุบไว้ก่อนนะ
แซมมี่นายเผยความลับซะแล้วหล่อเล่น ใช่ หน้าที่คุ้นเคยพร้อมเผยออกมาในไม่ช้า เอาละนะ พับตรงมุมแบบนี้ ทีนี้ก็พับขึ้นตรงนี้ เอาล่ะ ท่านอาจารย์ หวังว่าจะภูมิใจในฝีมือของพวกเรานะครับ
ว้าว พี่สุชาติ โมเดลของเราเป็น3 มิติแล้วเหรอ
รออีกแป๊บหนึ่งนะแซม และตอนนี้เราก็พับด้านบนนี้ลงมา
เจ๋งสุดๆไปเลย
และนี่คือส่วนที่น่าหลงใหลที่สุด เราจะทำหูด้านขวาด้วยการพับแบบกลับด้าน และทำแบบเดียวกันกับหูข้างซ้ายอีกข้าง จากนั้นเราก็ไปที่ขั้นตอนต่อไปด้วยการพับส่วนบนลงมาแบบนี้ แล้วก็พับมุมลงมาโดยที่ไม่ต้องอาศัยจุดระบุตำแหน่ง ตอนนี้เราก็จะทำตาของเขาแล้ว พับชั้นนี้ลงมาและทำเหมือนกันที่อีกข้างแบบนี้ แล้วเราก็ต้องทำส่วนล่างของใบหน้าให้เป็นจมูกและปากด้วย โดยการพับขอบด้านล่างเพื่อขึ้นรูปปาก แล้วก็พับส่วนเล็กๆนี่เพื่อเป็นขากรรไกร
พี่สุชาติเร็วเข้าไม่อย่างนั้นเจไดจะไปประลองสายนะ
ก็จริง แต่เขาจะสายได้ยังไงล่ะ เพราะคู่ต่อสู้เขายังทำไม่เสร็จเลย ทุกคนครับ พับตรงปลายนี้2 ครั้งเพื่อให้เป็นรูปจมูกที่สมบูรณ์แบบนะ
ท่านอาจารย์อยู่นี่เอง พี่สุชาติแล้วเสื้อคลุมของเขาล่ะ
นั่นแหละที่เราจะต้องทำ ยินดีด้วยนะแซม ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว และถ้าทุกคนจำได้ อาจารย์โยดามักจะเดินไปพร้อมกับของสิ่งหนึ่งด้วยเสมอ เราก็เลยจะทำมันเดี๋ยวนี้แหละ ตั้งใจดูและทำตามผมนะครับ เกือบเสร็จแล้วล่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการพับกลับด้าน แล้วเราก็จะพบกับไม้เท้าโยดา นี่ไงล่ะครับ
แต่มือขวาของเขาอยู่ไหนล่ะซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมเหรอ
<laughs> เปล่าหรอก นี่ไง แค่พับแบบหุบเขาหนึ่งครั้ง ไม่งั้นเราจะพยายามพับนิ้วเขาขึ้นมากันทำไมล่ะ งั้นมาพับชิ้นสุดท้ายเพื่อให้เป็นเสื้อคลุมกันเถอะ นี่ไง อีกนิดนะทุกคน เราเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ การพับสุดท้ายทางด้านขวานั้นก็ทำให้เป็นแขนเสื้อ ว้าว ผมว่ามันดูเยี่ยมมากเลยล่ะ และตอนนี้ก็ทำแบบเดียวกันกับที่ด้านซ้ายนะ เหลือรายละเอียดอีกแค่ 2-3 อย่าง ส่วนหูนี่ควรจะเป็นแบบ3มิติ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับอีกข้าง แล้วก็อย่าลืมด้านบนของหัวนิดนึงด้วยนะครับ ขอต้อนรับท่านอาจารย์ของเจได
โอ้เราสูงพอๆกันเลย ฉันรอไม่ไหวแล้ว เราไปที่ด้านมืดกันต่อเถอะ
ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาทำตัวละครตัวที่2กัน ท่านดาร์ธเวเดอร์
ฉันตื่นเต้นสุดๆเลย มันน่าสนใจมาก และก็น่ากลัวนิดๆด้วย
ฉันพับเตรียมไว้บางส่วนแล้ว ทีนี้ก็ทำแบบเดียวกันกับอีกข้าง นี่ไง พับแบบหุบเขาตามแนวทะแยง แบบนี้อดทนหน่อยนะครับ แล้วคุณก็จะได้เห็นผลลัพธ์
พี่สุชาช่วยด้วย ฉันเลือกเสียงของ lightsaber ไม่ถูกอ่ะ
เป็นประเด็นที่ดีนี่ ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าเสียงนี้ทำขึ้นมายังไง โอ้ตรงนี้พับยากจัง ให้ใช้เส้นทะแยงนี้เป็นจุดอ้างอิง และพับตรงมุมนิดหน่อย
อย่าลืมฉันเซ เสียงของ lightsaber มาจากไหนล่ะ
โทษที พอดีตั้งใจพับไปหน่อย คือเสียงของ lightsaber เนี่ย เกิดจากการ mix เสียงของหลอดภาพทีวีเก่า กับเสียงมอเตอร์ของโปรเจกต์ภาพยนตร์น่ะเจ๋งใช่ไหมล่ะ แต่อย่าเพิ่งนอกเรื่องไปไกล แล้วกลับมาพับกันต่อเถอะ นี่คือขั้นต่อไป พนันได้เลยว่าแซมจะต้องขนลุกแน่ถ้าเขาได้เห็นโอริกามิรูปร่างดาร์ธเวเดอร์นะ ทุกคนทีนี้ตั้งใจดูส่วนฟันปลานี้ให้ดีนะครับ และนำมันไปไว้ที่ข้างบน
น่าอิจฉาจัง ดูเหมือนดาร์ธเวเดอร์จะทำง่ายกว่านะ
นั่นก็เพราะเราได้ฝึกฝนการพับท่านอาจารย์โยดามาแล้วไง
แยบยลในคำพูดมาก เราไปหาลูกอมกินกันดีกว่า
ซ่อนส่วนบนไว้ที่ด้านบนของตัว แบบนี้นะ ทีนี้ก็สร้างรอยพับเล็กๆจากรอยพับหลัก โดยพับตรงรอยพับแรกนี้ไปตามแนวทะแยง และพับกลับไปตรงกลางรอยพับ
พี่สุชาติรู้ไหมว่าถ้าเรา mix เสียงของตัว badger สิงโตแมวน้ำและวอลรัส เราจะได้เสียงอะไร
ถามอะไรของนายเนี่ย ใครจะไปรู้ล่ะ
เสียงของชิวแบกก้าไงจำได้ไหม มันเลยเป็นเสียงที่เราไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยนะสิ
ว้าว ยอดไปเลย เป็นการสร้างสรรค์จากจินตนาการที่ล้ำเลิศสุดๆ จากนั้นก็กางชั้นนี้ออกและทำการพับแบบภูเขา หวังว่าคุณจะยังไม่ลืมกันนะครับ จากนั้นเราก็ทำแบบเดียวกันที่อีกด้าน แบบนี้
พี่สุชาติ ฉันว่าพี่หลงประเด็นแล้วมั้ง เราจะทำดาร์ธ เวเดอร์นะ ไม่ใช่แบทแมน
<laughs> ก็เหมือนอยู่นะ เพื่อนๆคิดว่ามันดูเหมือนแบทแมนไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ อีกไม่นาน คุณก็จะได้เห็นโฉมหน้าของดาร์ธ เวเดอร์แน่นอน และถ้าคุณอยากให้เราทำโอริกามิในช่องของเราอีก ก็กดไลค์แล้วเราจะทำกันอีกนะครับ จากนั้นมาพับที่ด้านในตรงนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง เราจะพับมุมนี้และด้านขวาเข้ามาตรงกลาง แล้วก็ทำสองขั้นนี้ซ้ำที่ด้านซ้าย ตอนนี้เราก็จะซ่อนชั้นนี้ไว้ข้างในแบบนี้ และทำเหมือนกันที่ด้านขวา
แต่เจ้าไม่มีวันซ่อนอำนาจจากด้านมืดได้หรอก <laughs>
แซมมี่ แต่ดาร์ธ เวเดอร์ก็กลับมาอยู่ฝ่ายธรรมะในตอนท้ายนะ ยังไงความดีก็ชนะทุกสิ่งเสมอแหละ
เป็นพระเจ้าแท้ๆสุชาติแคโนบี เจ้าคือความหวังเดียวของข้า
งั้นฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ <laughs> อะไรนะแซม คอสเพลย์เป็นเจ้าหญิงเลอาหรอ ฉันนึกว่านายจะชอบลุคสกายวอล์กเกอร์มากกว่าซะอีก <laughs>
ฉันจะลืมเขาไปได้ไง ลูกข้าคือพ่อของเจ้า
ความจริงแล้วต้นฉบับในภาพยนตร์คือ
ไม่ ข้าคือพ่อของเจ้า
มันถูกพูดผิดๆมาหลายปีเลยล่ะ
คุณพระคุณเจ้า ฉันพูดผิดมาตั้งนานหลายปี ทำไมไม่บอกฉันล่ะพี่สุชาติ
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกแซม หลายคนก็จำผิดเหมือนกัน ฉันว่าดาร์ธ เวเดอร์คงไม่ว่าอะไรนายหรอก ดูนี่สิครับทุกคน คิดว่ามันเริ่มเหมือนตัวละครตัวนั้นในหนังหรือยัง เอาล่ะ เรามาทำทรงของเสื้อคลุมกัน คุณพร้อมพบกับตัวละครของพวกเรากันหรือยัง
เอาล่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะกาแล็กซี่อันไกลแสนไกล
เขาดูเหมือนของจริงจนฉันขนลุกเลยล่ะ <laughs> ยอมแพ้ซะเถอะท่านอาจารย์ พลังมืดแข็งแกร่งกว่าท่านนะ
ความผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่เจ้าทำเรามีอะไรที่เหมือนกันมากกว่าที่เจ้าเห็น
ท่านหมายถึงเราทั้งคู่ล้วนทำมาจากกระดาษงั้นเหรอ
ฉันจะบอกว่าเรามาจากด้านสว่างเหมือนกันตั้งหากแต่นั่นก็เป็นประเด็นที่ดีนะ
ทุกคนครับฉันคิดว่าอาจารย์โยดาจะต้องชนะอีกเช่นเคยแน่ๆเลยล่ะ
เย้เยี่ยมไปเลย ทุกคนคิดว่าวิดีโอวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยกดไลค์กดติดตามและขอให้พลังจงสถิตอยู่กับท่านนะครับ
แล้วเจอกันครับ